มาร์เช่อย่าแกล้งเจเจครับ
โอ๊ย
มาร์เช่พูดใหม่สิอยากกินนมอ่ะ
บอกพี่โมดิ
บอกพี่โม
โนครับอยากกินโนค่ะ
ไม่ได้พี่โมครับอยากกินนมครับไม่ใช่พี่โมครับอยากกินนมค่ะพูดใหม่
พูดใหม่
โยอยากโยอยากกินโนค่ะ
พี่โมครับอยากกินนมครับ
โยอยากโยโยครับ
อยากกินนม
โยอยากโยอยากกินโนค่ะ
<laughs> พี่โมครับอยากกินนมครับพูดใหม่
อ่ะ
โยกินโนครับ
อ่า
พี่โมพี่โมครับพูดดิ
โยกินโนครับ
พี่โมครับก่อน
หมด
พี่โม
หมดแล้ว
พูดแล้ว
ไม่เอา พี่โมครับก่อนพี่โมครับ
โยครับ
อยากกินนมครับ
อยากกินโนครับ
อ่าเก่งมาก
พี่โมคะ
โยครับ
อยากกินนมครับ
อยากกินโนครับ
<laughs>